ทำตู้ฟักไข่จากตู้เย็นเก่านะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาแนะนำสายไฟที่จะต่อเข้ากับตัวเครื่องควบคุมอุณหภูมิตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น XM18D นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านใน ชุดแรกนะครับจะแยกออกมาจากตัว control ก็คือตัวไฟแสงสว่าง และก็พัดลมหมุนเวียนอากาศภายในตู้นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัววัดความชื้น แล้วก็ตัววัดอุณหภูมินะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสายไฟเข้ามาเป็นสายไฟบ้านของเรานะครับ line กับ neutral ถัดมาก็จะเป็นตัวทำความร้อนตัวที่2นะครับ และถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นตัวทำความร้อนตัวที่1นะครับ ตัวนี้ก็คือ temp control ถัดไปอีกก็คือตัว common นะครับ common ก็คือสายที่เอาไว้ต่อตัวเป็นตัวพลิกถาดไข่แล้วก็ตัวทำความชื้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวทำความชื้น ถัดมาอีกก็จะเป็นตัวพลิกถาดไข่นะครับ ก็คือ turn right แล้วก็ turn left นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น temp express ก็คือตัวดูดอากาศออกจากตู้นะครับ กรณีความร้อนสูงส่วน 12 โวลต์ ground เนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ข้ามไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะนำสายไฟนะครับที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ต่อเข้ากับจุดที่ผมแนะนำเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทำการเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ และผมจะทำการปิดด้วยแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เพื่อป้องกันความชื้นแล้วก็ความร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางครับผม